สวัสดีค่ะ สน.อมรรัตน์ศรีวิเศษ สน.แต้วนะคะ ทำงานอยู่ที่สบพสุรินทร์เขต 2 ค่ะ วันนี้มีความภูมิใจมานำเสนอ เป็นสาระความรู้ในเรื่องของการทำแผนการจัดการเรียนรู้ แต่เราจะมาพูดถึงส่วนประกอบของแผนการจัดการเรียนรู้นั่นเอง แผนการจัดการเรียนรู้มีส่วนประกอบอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนที่ 1 คือส่วนนำหรือส่วนหัวแผนการจัดการเรียนรู้นั่นเองค่ะ ส่วนที่2อะค่ะ ส่วนที่ 2 คือส่วนเนื้อหาหลักของแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนนั่นเองนะคะ ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนท้ายของแผนการจัดการเรียนรู้ เป็นส่วนที่เสริมให้คุณภาพแผนการจัดการเรียนรู้ของเรามีความสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็มีอะไรบ้างล่ะ ก็จะเป็นองค์ประกอบพวกเอกสารประกอบการสอน ใบความรู้ใบกิจกรรม ใบงาน แบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียนเป็นต้นนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กระจ่างขึ้นหรือยังคะ ที่สำคัญคงจะเป็นประโยชน์กับคุณครูไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดเลิฟให้กับสน.ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ